สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง RRN Channel นะครับผมวันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับเกม Home Sweet Home Online นะครับผม ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นผู้คุมอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆมาพร้อมกับตัวละครราตรีนั่นเองนะครับผมเพิ่มเติมคือใส่ชุดไทยนะครับเพื่อนๆโคตรจะตึงอะไรครับเนี่ย โอเคนะผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะผมฝากเพื่อนๆนะผมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมและใครที่มารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเราก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวทักษะที่ผมจะเอาไปวันนี้ก็จะมี พังกำแพงกับลด cooldown 30% กับฆ่าผู้เล่นแล้วมองเห็นผู้เล่นเป็นระยะเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับเราก็เข้าอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นด่านโรงพยาบาลตึก B นั่นเองนะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวเรา ตั้งหุ่นไว้ตรงนี้1ตัวแล้วกันนะเดี๋ยวเขาโดดลงมาโดนแน่นอนโอเคเราเจอมิวมิวคนแรกเลยนะฮะ เขาจะเล่นอย่างนี้กับเราฮะต้นเกม ไม่เป็นไรฮะเราวางตรงนี้เลย แล้วก็จัดไปอีก1แผลครับผม โดดครับผม ไม่โดนฮะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บมิวมิวคนแรกเลยนะผมไม่ค่อยชอบมิวมิวสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันเต้นให้เพื่อนมันนะฮะ บันเทิงเลยนะฮะ โอเคครับเขาขึ้นด้านบนนะ วางไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอ้ เห็นเยอะเลยนะครับผม โอเคฮะ โอเค โอเคตีไม่โดนสักคนครับเพื่อนๆ โอเค โดนเล่นละฮะผมโดนเล่นละ ไม่โดนครับผม โอ้โห เอาแล้วไงฮะผมเจอตี้ตึงแล้วครับผม มา โอเค เราได้เห็นดีกันนะครับเดี๋ยวเราได้เห็นดีกัน โอ้โหเรียบร้อยครับผม ตบไปหนึ่งครับผมมีย่อใส่ด้วย เรียบร้อยฮะโดนนี่ฮะ อุ้ย ยังไงฮะยังไงเอามุดมุดมุด จ้วงไปหนึ่งครับผม เอาเข้าห้องนู้นไปทำไม เรียบร้อยฮะจัดไปหนึ่งแผลฮะ ไปไหนไปไหนไปไหนล็อกคอเลยครับโอ้โหไม่ทันฮะ หุ่นมีตรงนู้นไหมไม่มีฮะเอาเรื่องละ โดดไหมเรียบร้อยครับเพื่อนเพื่อน ตบ เรียบร้อยจัดไป1คิวครับ ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ อันนี้ มีส่วนครับผม เอาไปอีก1แผลฮะ วางหุ่นดักตรงนี้ไว้เลยครับเพื่อน จัดไปอีก1แผลฮะ วางหุ่นไว้ตรงนี้ด้วยนะอย่าเราขึ้นไปด้านบนด้วยนะเพื่อนนะ วางดักไว้ก่อนวางตรงไหนดีวางตรงนู้นแล้วกันนะฮะอ้าวติด โอเค ลงล่างดูแล้วกันนะ เจอออฟครับผมแจ็คพอตไปดิ ออฟนี่ก็น่าหมั่นไส้นะเดี๋ยวเราจัดการออฟด้วยเลยแล้วกัน อุ้ยเจอเพื่อนมันครับผม ใครอยู่ใกล้เท่ากับตายฮะ อุ้ย เพื่อนมันเก็บวิญญาณไปชุบครับผม เอาไปไหนแล้ว อุ้ย อยู่ตรงนี้หุ่นนี้หรือเปล่า วิญญาณหายครับเพื่อน ล็อกคอเลย โดนถีบเฮ้ยมันเอาเพื่อนไปชุบตอนไหนอ่ะเฮ้ย แปลก ซ้ำศพเลยครับแบบนี้ ซ้ำตัวเดิมเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับผม ตกใจจะบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อยฮะ พวกมันอยู่ไหนกันอยู่บนกันหมดเลยนะเอาเจสซี่ก่อนเลยแล้วกัน แค้นฟังหุ่นนะ น่าจะเข้าไปห้องนี้นะผมว่า จ้าเอ๋ เฮ้ยหาย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันทำแบบนี้นี่ไง นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวได้เห็นดีกันนะ เนี่ยเห็นครับผมเห็นครับไม่ทันครับ
ไปไสก็ไปเด้อ
เนี่ยครับผมรอ stamina ผมขึ้นเลยนะตรงนี้ เรียบร้อย ทักษะเขาออกครับเพื่อนๆ ขี้โกงมากเลยทักษะ โอ้โห ล็อกไม่ทันนะ โอ้โห มันเล่นยากครับแบบนี้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับผม รอ stamina ผมขึ้นแค่นั้นแหละนะฮะ จัดไปหนึ่งแผลฮะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับผม โอเคฮะ มันไปนู่นฮะ ปั๊บ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่ จัดไปอีกหนึ่งครับผม เก็บเพื่อนมันต่อเลยฮะ ลงมาไหม เฮ้ย มันเอาเพื่อนไปชุบอีกแล้วนะครับผม แหม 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 เผลอหน่อยไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อ๋อ stamina ผมหมดครับเพื่อนๆ มันเอาลงล่างหรือเปล่า น่าจะเอาลงข้างล่างนะครับผม มาเล่นกันตรงนี้อีกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมซ้ำศพมิวมิวก่อนแล้วกัน ล็อกคอครับ แบบนี้ต้องล็อกคอครับ โอ้โห โดน ยาในมือหรือเปล่าวะนั่น น่าจะเป็นยาจริงด้วยครับเพื่อน เอาแล้วไง โอเคฮะ เราไล่ให้สุดครับผม
ใครมันทำ มันเจ็บนะเว้ย
วิหาย หายจริงครับ เรียบร้อยมันใช้ยาครับ ตีตึงจริงกันนี้ โอ้โห ผมต้องฆ่ามีมิวให้ได้ว่ะ ผมฆ่าไม่ได้เนี่ยผมแย่มากเลย เอาแล้วไง เอาแล้วไง มา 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 เรียบร้อย ลงไหม รอได้นะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จไป2พิธีแล้วเพื่อนๆ
โอ๊ย ใครมันทำมันเจ็บนะเว้ย
จะเอาอีนี่ให้ได้นะผมหมั่นไส้มันมากเลย ขึ้นไปไหนมาชั้น3ครับผมโอเค ตีไปอีก1แผล ล็อกคอเลยจังหวะนี้ครับผม หมั่นไส้ครับหมั่นไส้แค้นฝังหุ่นนะเนี่ย อุ้ย เรียบร้อยครับเพื่อนๆ หมายพวกมันอยู่ด้านบนนะผม โอ้โหกดเร็วไปครับเพื่อนๆ ไม่รอดครับ เห็นครับเรียบร้อยครับผมเพื่อนเก็บ4ครับเพื่อนๆไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับผมตีนี้ เรียบร้อยครับผม เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า
I'm like, hey, what's up?